ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยอาจารย์จรรยา ประไพกรเกียรติ
สวัสดีค่ะนักเรียนคะเป็นไงคะมีปัญหาอะไรไหมเอ่ยถ้ามีปัญหาติดต่อมาทางรายการเลยนะคะทางรายการเราพร้อมทั้งครูอาจารย์จรรยา ประไพกรเกียรติเราช่วยกันได้นะคะวันนี้เราจะมาลองซิว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะคะเพื่อที่จะ เอาไปใช้ในการเรียนการสอบของที่โรงเรียนนักเรียนพร้อมทั้งพี่ม.6 ก็ต้องเอาไปใช้ในการสอบเข้าด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ O-NET A-NET เรามีการสอบกันอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ O-NET หรือ A-NET ภาษาอังกฤษเนี้ยเรายังคงออกข้อสอบในลักษณะที่ มุ่งจุดประเด็นไปที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนี้วันนี้เราจะลองมาดูซิว่าภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี้เรามีส่วนไหนบ้างนะคะวันนี้ครูขอคุยกับนักเรียนดีกว่าว่าเป็นส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสนทนา นะคะ ในการสนทนาอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทักทาย greetings นั่นเองงั้นในข้อสอบนี้จะออกมาในรูปแบบต่างๆงั้นครูจะให้นักเรียนได้ฟังบ่อยๆเลยว่า ในส่วนที่เขาทักทายกันเนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรกันบ้างสำนวนอะไรกันบ้างนะคะที่เขาใช้กันบ่อยๆ ที่นักเรียนได้ยินบ่อยที่สุดเลยคือคำว่า hello ใช่ไหมคะงั้น hello เนี่ยได้ยินบ่อยที่สุดเลยยกตัวอย่างเช่น hello Jane are you on your way to work อันเนี้ยได้ยินบ่อยเลยคราวนี้ ต่อมาก็คือเป็นสำนวนที่วัยรุ่นหรือพวกหนุ่มสาวที่ใช้กันนะคะพวกนี้จะใช้คำว่า hi หรือ hi there นั้นหลายๆคนได้ยิน hi hi there อันนี้ก็เป็นคำทักทายเหมือนกันนะคะนั้น hi Bob are you not driving to work today นะคะเขาจะใช้ทักทายกันขึ้นว่า hi แล้วก็เรียกชื่อเลย นะคะหรือ Hi there Lucy I haven't seen you for a long time Have you been away นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น hi หรือ hi there ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นการทักทายแต่ส่วนมากภาษานี้จะเป็นภาษาที่พวกวัยรุ่นหรือพวกหนุ่มสาวจะใช้กัน แล้วก็มีสำนวนนี้เป็นสำนวนที่ออกข้อสอบมาแล้วนะคะคือสำนวนที่พูดคำว่า how do you do อันนี้จะเป็นการทักทายที่เป็นทางการทีเดียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นการทักทายที่ใช้เมื่อเป็นการพบหรือรู้จักกันเป็นครั้งแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแนะนำหรือรู้จักกันเป็นครั้งแรก เราจะทักทายกันด้วยคำว่า How do you do? ลองยกตัวอย่างนะคะ เช่นบอกว่า How do you do? You must be Jane Grant, the new receptionist. I'm Frank Blair, the head of human resources. นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการแนะนำตัวเขาเองด้วยในขณะเดียวกัน แล้วก็ทักว่าอะไรคะ How do you do? เพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็คือ Jane Grant ก็เลยทักกลับมาว่า How do you do, Mr. Blair? นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนส่วนมากตอนที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์ที่โรงเรียนมักจะเล่นกันว่า How do you do? How do you do? นะคะเพราะฉะนั้นการทักทายนี้เป็นการทักทายเป็นครั้งแรกที่เจอกันรู้จักกันนั่นเอง ต่อมาการทักทายอีกอันหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยก็คือคำว่า How are you? นะคะ How are you เนี่ยจะใช้โดดๆก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น How are you, Jane? Your mother told me that you were in hospital and I came as soon as possible. นะเพราะฉะนั้นเขาทักขึ้นมาโดดๆก็ได้ว่า How are you, Jane? นะคะหรือจะทักทายต่อจากคำว่า hello ก็ได้ หรือจะทักทายต่อจากคำว่า good morning งั้นถ้านักเรียนเจอกันตอนเช้าก็ good morning, how are you? หรือเจอกันตอนบ่ายก็เป็น good afternoon, how are you? หรือจะเจอกันตอนหลังแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เป็น good evening, how are you? นะคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น Hello Harry, how are you? นะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า how are you เนี่ยมันจะเป็นการทักทายแบบโดดๆขึ้นมา how are you เลยก็ได้ หรือจะทักด้วยคำว่า hello ซะก่อนแล้วก็ how are you ก็ได้ นี่เป็นการทักทายที่เราได้ยินกัน ต่อมาเป็นการทักทายที่อันนี้เป็นใช้เหมือนกับ how are you แต่เป็นภาษาพูดซะมากกว่า ส่วนมากเราจะได้ยินฝรั่งคือชาวต่างชาติเนี่ยทักทายกันโดยเฉพาะในหนัง ถ้านักเรียนได้ยินฝรั่งที่ทักทายกันในหนังเนี่ย ถ้าเราฟัง soundtrack เขาจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยก็คือคำว่า how are you doing? นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยได้ยินหรือรู้ว่าขนบธรรมเนียมฝรั่งเนี่ยเวลาเขาทักทายเขาใช้คำว่า how are you doing ได้ เราก็จะงงว่า เอ๊ะ คุณกำลังทำอย่างไรงั้นตรงนี้ขณะนี้ไอ้คำว่า how are you doing มันก็คือ how are you นั่นเอง แต่เป็นภาษาทักทายที่แบบ informal คือไม่เป็นทางการนั่นเอง เป็นภาษาพูดนะคะเพราะฉะนั้นใช้แบบเดียวกับ how are you นั่นเองนะคะ แต่เขาใช้คำว่า how are you doing?
ยกตัวอย่างนะคะ เช่น Hello Jane, how are you doing? เจนก็ตอบว่า Hello Sue, I'm alright, thanks, how are you? นะคะนี่คือภาษาที่เป็นแบบภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการนั่นเอง มีภาษาพูดที่ไม่เป็นทางการอีกอันหนึ่งก็คือ What's new? อันเนี้ยข้อสอบออกมาแล้วนะคะ ในโรงเรียนนักเรียนหลาย ๆ โรงเรียนได้เจอข้อสอบ เพราะฉะนั้นในข้อสอบที่โรงเรียนเนี่ยจะไม่ได้ออกข้อสอบแบบ เป็น pattern ออกมาว่าเจอกันใช้ how are you แต่ข้อสอบจะออกมาพลิกมาบ้างเป็น how are you doing บ้าง เป็น what's new บ้าง หลายคนพอเจอคำว่า what's new ก็จะถามว่า เอ๊ะ อะไรใหม่ ซึ่งจริง ๆ แล้ว what's new เนี่ยเป็นการทักทายเหมือนกับ how are you นั่นเอง นะคะ แต่เป็นภาษาพูดที่เป็น informal ไม่เป็นทางการ ซึ่งไอ้คำว่า what's new เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับทักทาย how are you แต่เราจะเน้นกับเขาว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง ตั้งแต่เราเจอกันครั้งสุดท้าย เราไม่ได้เจอกันเนี่ยครั้งสุดท้ายที่เจอกันจนบัดนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเน้นอย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า what's new ซึ่งผิดกับคำว่า how are you how are you เนี่ยมักจะเป็นลักษณะคือ ถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพซะมากกว่า นะคะ ถามกับสุขภาพส่วนมากท่านจะสังเกตไหมคะว่า ถ้าเราถามเขา how are you เขาจะตอบว่า I'm very well, thanks, I'm fine, thanks, I'm alright, thanks หรือ I'm okay, thanks เนี่ยนะคะ แต่ถ้าถามว่า what's new ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยตอบเพียงแค่ว่า I'm fine, thanks เพราะคำว่า what's new เนี่ยจะถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน นะคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น Hi Jane, what's new? นะคะเพราะฉะนั้นเจนจะไม่ตอบว่า I'm fine, thanks แต่เจนจะตอบ ยกตัวอย่างเช่น เจนสามารถตอบว่า nothing much ไม่มีอะไรมากมายนักหรอก เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยตอบว่า I'm fine, thanks แต่เขาจะเล่าเรื่องว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้าง หลังจากที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายจนกระทั่งถึงบัดเนี้ย งั้น what's new จะต่างจาก how are you หรือ how are you doing ลักษณะอย่างนี้ค่ะ เพราะ how are you จะเป็นลักษณะที่ถามเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพ สวัสดิการ โทษค่ะ สุขภาพ สวัสดิภาพซะมากกว่า นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือนี่จะได้ยินส่วนมากเขาล้อกันด้วยซ้ำไป what's up นะคะ what's up ตรงนี้เหมือนกับ what's new อะค่ะ งั้น what's up จะเป็นลักษณะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกต what's up what's new เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราคุ้นเคยกันเราสนิทสนมกัน พอสมควรทีเดียวเราสนิทกันแล้วจนกระทั่งแบบ เป็นเพื่อนสนิทแล้วเราจะไม่ค่อยทักทายกับเขาว่า how are you, how are you doing แต่เราจะทักทายเขา what's up, what's new นะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า hi Jack, what's up อย่างเงี้ย เขาก็จะพูดว่า nothing much หรือเขาก็จะเล่าเรื่องไปว่า I met a girl, a beautiful girl อะไรเงี้ย a cute girl อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเล่าเรื่องว่ามีอะไรเกิดขึ้น นั่นคือ what's new กับ what's up นะคะอันต่อมาที่เขาใช้กันในภาษาพูดโดยทั่วๆไปเป็น informal อีกอันหนึ่ง ซึ่งข้อสอบก็ออกมาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือ how's it going how's it going หรือถ้าไม่ใช่ how's it going ก็อาจจะใช้คำว่า how goes it with you หรือเป็นภาษาพูดบางทีใช้คำว่า how goes it จบเลยก็ได้อะ how goes it with you ก็ได้ หรือ how goes it ก็ได้ ซึ่งไอ้คำว่า how's it going หรือ how goes it เนี่ย มันก็เหมือนกับ hello how are you นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปถ้าเป็นภาษาพูดที่เราค่อนข้างสนิทกันเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้ว เรามักจะทักกันว่า what's new what's up how's going how goes it เห็นไหมคะ แต่ถ้าเรายังไม่คุ้นเคยกัน เราก็ทักอย่างเป็นทางการสักนิดนึง ค่อนข้างเป็นทางการสักนิดนึงว่า hello how are you แต่ถ้าเจอกันเป็นครั้งแรก เรามักจะทักว่า how do you do เห็นไหมคะ นี่คือการทักทายที่เราเรียกกันว่า greetings นั่นเองนะคะ พอมีการทักทายก็ต้องมีการกล่าวคำอำลา นี่คือการออกข้อสอบมาอีกเหมือนกันว่ามีการกล่าวคำอำลา saying goodbyes ซึ่งการกล่าวคำอำลาเนี่ยส่วนมากถ้าค่อนข้างจะไม่ค่อยสนิทหรือเป็นทางการสักนิดนึงเนี่ยเขาจะใช้คำว่า goodbye ปกติไปเลย เช่น goodbye madam I hope your daughter like this dress นะคะงั้นนี่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยคุ้นเคยคือเป็นพนักงานขายของนะคะเราขายเสื้อให้เขาขายชุดนี้ให้เขาแล้วนะคะเราจะลาจากเขาเขาจะลาจากเราเราก็บอกว่า goodbye madam นะคะนี่คือค่อนข้างที่เป็น formal หน่อยหนึ่งหรือไม่ค่อยคุ้นเคยหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วก็ใช้แค่ bye เฉยๆไม่ต้องใช้ good แค่ bye เช่น bye darling have a good day at work นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือภรรยาหรือสามีเนี่ย bye bye กันแล้วว่าเนี่ยนะภรรยาจะไปทำงานหรือสามีจะออกจากบ้านไปทำงานแล้วก็บอกว่า bye darling have a good day at work เมื่อพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนักเรียนสังเกตนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีของฝรั่งเนี่ยเขาจะค่อนข้างเวลาจะจากกันเนี่ยหรือจะลาจากกันไม่ว่าจะจากกันแป๊บหนึ่งหรือจากกันแค่ช่วงวันเดียวหรือจากกันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาจะเน้นคำว่า have a good day นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ say แค่ว่า bye แต่เขาบอกว่า bye darling have a good day เห็นนะคะอย่างถ้าเกิดเราเจอเพื่อนเราวันศุกร์แล้วเพื่อนหยุดเสาร์อาทิตย์เราเจอกันอีกที่วันจันทร์ก็บอกว่า bye นะคะหรือบอก bye Tom have a good weekend สังเกตนะคะ นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีที่ต่างจากของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเราคงจะต้องเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีเขาด้วย งั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้จากหนังจากเพลงพวกนี้ค่ะ จะได้อะไรมากโดยเฉพาะหนัง เราจะได้ขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาไปในตัวด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้มาจากหนังด้วย โอเคนะคะ คราวนี้ ตรงนี้เป็น ภาษาที่เราได้ยินบ่อยการกล่าวคำอำลา เวลาเรา say goodbye เนี่ยก็คือ see you later นะคะ นี่เราเจอกันบ่อยมากๆเลยคำว่า see you later ตรงนี้ เป็นลักษณะที่ เราจะ say goodbye ต่อเมื่อเราคิดว่า เราเจอเขาบ่อยๆ แล้วเป็นไปได้ว่าเราจะเจอเขาอีกในไม่ช้า นั้นส่วนมากเนี่ย see you later จะเป็นลักษณะที่เราเจอเขาบ่อยๆ เช่นเราเจอเพื่อนบ่อยๆ เราอาจจะแทนเปลี่ยนจากคำว่า bye เป็น see you later นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนคนนี้บ่อยๆ และเป็นไปได้ว่าเราจะเจอเขาอีกในไม่ช้า เราสามารถใช้คำว่า see you later ได้ ยกตัวอย่างแล้วกัน เช่นเรารอรถประจำทางกันอยู่ นะคะแล้วเราจะขึ้นรถประจำทางแล้ว เราก็บอกว่า There's my bus, see you later, Bob นะคะนี่คือลักษณะที่เราใช้ see you later คราวนี้ see you later เนี่ยเราก็สามารถใช้อีกคำหนึ่งได้คือคำว่า see you soon งั้นกล่าวคำอำลาไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่า bye เสมอไป เราสามารถใช้คำว่า see you later หรือ see you soon นะคะ ยกตัวอย่างเอางี้ เช่น That's Frank to collect me สมมุติเรามีเพื่อน รอกับเพื่อนอยู่ เสร็จแล้วแฟนเราสามีเรากำลังจะมาแวะรับเราขับรถมาแวะรับ สังเกตเขาใช้คำว่า collect เห็นไหมคะ collect หลายคนเลยบอกว่าเจอคำว่า collect แปลว่าเก็บสะสม แต่ตรงนี้ขณะนี้ collect เนี่ยก็คือมารับ นะ That's Frank to collect me นะงั้น Frank สามีฉันแฟนฉันมารับแล้ว แล้วก็จะลาแล้วนั่นเขาไม่ใช่ bye เห็นไหมคะเขาใช้ว่า see you soon, Sue and that's Frank to collect me, see you soon, Sue นะคะเพราะฉะนั้น see you later, see you soon ใช้เหมือนกันเลยนั่นเอง มีอีกคำหนึ่งคำนี้คือมีลูกศิษย์ครูเคยมาถามครูว่า อาจารย์ครับเคยได้ยินคำนี้แล้วเราสามารถใช้กับฝรั่งได้ไหมถ้าเราจะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ลาแบบคือ เย็นนี้เราจะกลับบ้านแล้วเราสามารถใช้พูดอย่างนี้กับฝรั่งได้ไหม
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธ
คำว่า so long
ยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
so long ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้ นิยมใช้ไหม ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยนิยมใช้คำว่า so long เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเจอหนังสือบางเล่มเขาจะเขียนเลยว่าค่อนข้างล้าสมัย งั้นส่วนมากที่เขาจะใช้เขาใช้คำว่า bye see you later see you soon นี่คือแบบลักษณะคือคุ้นเคยกัน แต่ถ้าจะเป็นทางการค่อนข้างเป็นทางการซะหน่อย เขาจะใช้คำว่า goodbye ไปเลย งั้นส่วนคำว่า so long เนี่ยจริงๆใช้ได้ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้เขาใช้ไหม บางเล่มหนังสือบางเล่มบอกค่อนข้างล้าสมัยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว นะคะ แต่ก็ยังเจอบ้างนะคะสำหรับเวลาที่จะกล่าวคำอำลากัน เราสามารถใช้คำว่า so long ได้ มีคำหนึ่งค่ะ แต่อันนี้จะเป็นคำที่เป็น British English ถ้านักเรียนได้เรียนคือประเทศเราเนี่ยได้รับขนบธรรมเนียมมาสองภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษหนึ่งจะเป็น American English คือมาจากอเมริกา กับอีกอันนึงเขาจะเรียกว่า British English เป็นภาษาอังกฤษมาจาก Great Britain คือประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ในประเภทของ British English เนี่ยเขาจะกล่าวคำอำลาโดยใช้คำอีกคำหนึ่งได้คือคำว่า cheerio เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้มีอาจารย์ที่มาจากประเทศอังกฤษสอน บางทีอาจารย์ที่มาจากประเทศอังกฤษเขาไม่ใช้คำว่า goodbye เขาไม่ใช้คำว่า bye เขาใช้คำว่า cheerio สะกดอย่างนี้นะคะ C H E E R I O นะคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น Cheerio Tom I see you at the football practice นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็น British English จะบอกว่า ลาก่อนนะทอม แล้วเจอกันนะที่ฝึกฟุตบอลก็คือตอนฝึกฟุตบอลนั่นเอง เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่า cheerio ซึ่งมาจะใช้ในลักษณะของ British English พอทันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตรงนี้เราได้ไปแล้วว่าทักทายกันใช้อย่างไร แล้วก็ say goodbye กล่าวคำอำลาใช้อย่างไร และข้อสอบเนี่ยจะมีลักษณะที่ออกเป็นลักษณะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะมีการกล่าวคำขอบคุณ นักเรียนคะ คนไทยเราเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มง่าย นะเราเรียกว่าประเทศที่เป็นสยามเมืองยิ้ม เพราะฉะนั้นเราเวลาเรามีอะไรเราต้องกล่าวคำขอบคุณง่ายๆด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้การกล่าวคำขอบคุณของภาษาอังกฤษเขาด้วย เพราะฉะนั้นง่ายๆคือ thank you นะคะมันคือ thank you thank you thank you เพราะฉะนั้นเราออกเสียงว่า thank you ซึ่งถ้านักเรียนออกไม่ได้จริงๆนักเรียนออก thanks ก็ได้ แต่ระหว่าง thank you กับ thanks เนี่ยคำว่า thanks จะเป็น informal คือไม่เป็นทางการเป็นภาษาพูดซะมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเจอ แล้วนักเรียนอยู่ในสถานการณ์ที่นักเรียนต้องกล่าวคำขอบคุณ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกว่า thank you thank you อะไรเงี้ยนักเรียนใช้คำว่า thanks เติม s ไปซะเลย ดูง่ายกว่า นะคะ คราวนี้มีคนถามว่าอาจารย์แล้วมันจะต่างกันอย่างไรระหว่าง thank you กับ thank you very much เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า thank you กับ thank you very much เนี่ย มันต่างกันตรงเพียงแค่ ถ้าเราต้องการเน้นย้ำอะค่ะ ครูยกตัวอย่าง วันหนึ่งครูไปที่ห้างนะคะเผอิญมีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ย เขากำลังจะเข้าลิฟต์เสร็จแล้ว ครูเห็นเขาเดินมาครูก็เลยกดเปิดให้เพราะว่าลิฟต์มันกำลังจะปิดครูก็กดเปิดพอเขาเข้ามาปั๊บเขาก็ใช้คำว่า thank you ครูก็พูดแล้วว่า you're welcome ใช่ไหมคะแต่เผอิญเขาไม่ได้ยินครูยิ้มให้แล้วเขาก็นึกว่าครูเนี่ย แบบไม่ได้รับรู้การกล่าวคำขอบคุณเขา เขาก็เลยพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า thanks a lot ถามว่าทำไมเขาต้องพูดซ้ำเพราะเขาต้องการเน้นย้ำว่าขอบคุณจริงๆนะ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเน้นย้ำว่าขอบคุณจริงๆนะเราสามารถใช้คำว่า thank you very much หรือ thanks a lot นะคะเนี่ยคือสิ่งที่จริงๆแล้วเราใช้ได้หมดเลยแต่เราไม่ค่อยมักเรามักไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วธรรมเนียมเขาเนี่ยใช้การกล่าวขอบคุณเมื่อไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าขอบคุณธรรมดาเฉยๆเราใช้คำว่า thank you หรือ thanks แต่ถ้าเราอยากจะกล่าวแบบเน้นย้ำว่าขอบคุณจริงๆนะเราใช้คำว่า thank you very much thanks a lot หรือขณะคำว่า thanks very much ก็ใช้ได้ นะคะคราวนี้มีภาษาพูดอีกก็คือคำว่า many thanks นะคะนั่นจะสังเกต พวกวัยรุ่นต่างๆเนี่ยบางทีเขาไม่ใช้คำว่า thanks เขาใช้คำว่า many thanks นะคะหรือนั่นจะเจอคำว่า how nice นี่คือกล่าวคำขอบคุณได้ นะคะหรือแม้กระทั่งนักเรียนเคยได้ยินเขาพูดไหมคะว่า that's very kind of you that's very kind of you นี่ก็คือสิ่งที่เขากล่าวคำขอบคุณ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนได้ยินคำเหล่านี้นักเรียนรู้ทันทีว่า คนต่างชาติคนนั้นเขากล่าวคำขอบคุณนักเรียนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่า thank you อย่างเดียวเขาอาจจะใช้คำว่า that's very kind of you ก็ได้หรือ that was very nice that was very nice นะคะ มีอีกอันนึงค่ะอันนี้เป็น British English อีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเป็น British English เนี่ยจะมีอะไรที่แปลกไปนิดนึงคือคำว่า cheers จะสังเกตว่าเวลานักเรียนเจอคำว่า cheers เนี่ย ถ้าเป็นโดยขนบธรรมเนียมปกติเนี่ยจะเห็นว่าเขามักจะใช้เมื่อเขาดื่ม ฉลองกันนะคะ มีดื่มและเครื่องดื่มนั้นมีแอลกอฮอล์เขาจะชนแก้วกันแล้วออกเสียงว่า cheers แต่ใน British English เนี่ยคำว่า cheers เนี่ยใช้กล่าวคำขอบคุณได้ด้วย สะกดว่า C H E E R S C H E E R S อย่างเงี้ยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น Cheers for giving me a lift, Frank. Cheers for giving me a lift, Frank. เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นขอบคุณนะที่ให้ฉันอาศัยรถมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ British English เสร็จแล้วครูกำลังจะพูดว่านี่คือการกล่าวคำขอบคุณที่เป็นภาษาพูด คราวนี้ถ้าเป็นแบบ formal ภาษาเขียนก็ได้ หรือภาษาพูดก็ได้ แต่เป็นทางการ แบบนักเรียนเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีพิธีรีตรองนะคะ หรือนักเรียนเขียนจดหมายที่เป็นทางการเนี่ย นักเรียนจะเขียนคำว่าขอบคุณเนี่ยจะเขียนอย่างไรนะคะ เรามักจะเขียนคำว่า I'm very grateful for. I'm very grateful for. ยกตัวอย่างเช่น I'm very grateful for your help. ฉันรู้สึกขอบคุณมากเลยสำหรับความช่วยเหลือของคุณนะ Grateful grateful สะกดด้วยตัวว่า G R A T E F U L นะคะ หรืออีกอันหนึ่งที่เป็นทางการมีพิธีรีตรองนะคะ เราก็จะพูดว่า You have my gratitude for. You have my gratitude for. ขอให้คุณได้รับความขอบคุณของฉันนะสำหรับยกตัวอย่างเช่น You have my gratitude for all your help นะที่คุณช่วยเหลือมาทั้งหมดเนี่ยคุณขอให้ได้รับความขอบคุณของฉันไปนะ Gratitude สะกดด้วย G R A T I T U D E หรือเนเคยได้ยินไหมคะ ในสถานการณ์ที่มีเป็นพิธีรีตรองหน่อยเนี่ย คนต่างชาติจะพูดคำนี้ออกมาว่า I greatly appreciate your. I greatly appreciate your หรือแม้กระทั่ง I appreciate your help เห็นไหมคะ appreciate นั้น appreciate ก็คือซาบซึ้งซาบซึ้งเหลือเกินในความช่วยเหลือของคุณ appreciate A P P R E C I A T E นะคะนี่คือกล่าวคำขอบคุณที่เป็นทางการหรืออยู่ในสถานการณ์ที่มีพิธีรีตรอง หรือสำหรับการเขียนนะคะเขียนจดหมายหรือเขียนอะไรอย่างนี้ มีการกล่าวคำขอบคุณที่เป็นแบบ ส่วนตัวค่ะหมายถึงว่าเจอกันเป็นส่วนตัว หรือเป็นการกล่าวคำขอบคุณที่ให้ความหมายมากๆ อีกในกรณีนี้ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนสอบผ่านสอบชิงทุนได้แล้วนักเรียนได้รับของจากคนที่รักนักเรียนนะคะแล้วก็แบบเป็นของที่มีค่าถึงแม้จะเป็นการ์ดสักใบหนึ่งก็ตามแต่มีค่ามากมาย มีความหมายมากมายเลย นักเรียนก็สามารถพูดได้ว่า This means a lot to me. This means a lot to me. นะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องกล่าวคำว่า thank you เอ็นพูดแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่า โอ้สิ่งนี้มีมัน meaningful มันมีความหมายมากเลย This means a lot to me หรือนักเรียนอาจจะพูดว่า I can't thank you enough for. I can't thank you enough for. ฉันไม่สามารถขอบคุณได้มากมายเพียงพอสำหรับสิ่งนี้เลย หรือนักเรียนอาจจะพูดได้ว่า I don't know how to thank you for. I don't know how to thank you for. ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีสำหรับ เห็นไหมคะ นี่คือการขอบคุณที่เป็นแบบส่วนตัวมาก ๆ เลย หรือเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกให้ว่ามัน meaningful มันมีความหมายกับนักเรียนมาก ๆ นะคะ คราวนี้ลองมาดูตัวอย่างนี้สิคะ นี่ดูเขาพูดนี้ว่า These are delicious chocolates. Thank you. แล้วคนตอบตอบว่า It's a pleasure. I'm glad you like them. It's a pleasure. I'm glad you like them. เพราะฉะนั้นข้อสอบที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ออกมาในแค่ว่าขอบคุณนะ แต่จะออกมาในลักษณะที่สามารถตอบได้ด้วยเมื่อมีฝรั่งหรือคนต่างชาติถามบอกนักเรียนว่าขอบคุณนักเรียนจะตอบว่าอย่างไร โอ้ยนักเรียนรู้แน่นอนเลยตอบว่า you're welcome จริงไหมคะ นักเรียนสามารถตอบได้ว่า don't mention it. นักเรียนสามารถตอบว่า it's a pleasure. Pleasure P L E A S U R E หรือนักเรียนสามารถตอบว่า my pleasure ด้วยความเต็มใจ เพราะนั้นจะเห็นว่า it's a pleasure หรือ my pleasure เนี่ยคือความหมายที่ดีมากคือด้วยความเต็มใจ นะคะหรือนักเรียนสามารถตอบว่า not at all นะคะหรือนักเรียนสามารถตอบได้ว่า that's alright. That's alright. หรือนักเรียนสามารถตอบได้ว่า it was nothing. It was nothing.
หรือนักเรียนสามารถตอบว่า I'm happy to do it เยอะแยะเลยค่ะนักเรียนคะนี่อย่าตอบแค่ you're welcome อย่างเดียว และที่นักเรียนฟังที่แบบเป็นเพื่อนสนิทมากๆ คือ no big deal นี่คือสิ่งที่นักเรียนได้ฟังในหนัง ท่านเรียนจะเห็นว่าในหนังเนี่ยเขาจะพูดบ่อยมากๆเลยคือ no big deal ถ้าเราสนิทมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าตอบเพียงแค่ you're welcome เราสามารถตอบ don't mention it ที่สุภาพมากๆคือ it's a pleasure, my pleasure หรือเอาแค่ I'm happy to do it นะคะ not at all ได้หมดเลย It was nothing และที่สนิทมากๆคืออะไรคะ no big deal โอเคไหมคะ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะ วันนี้เราได้อะไรที่เป็นการพูดคุยกันได้เยอะทีเดียว ลองกลับไปทวนนะคะว่าเวลาเราเจอฝรั่ง เราเจอชาวต่างชาติเราจะพูดอย่างไร ลองฝึกพูดดูนะคะ จะได้ทำข้อสอบได้ ขอให้ทำข้อสอบด้วยความสนุกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.